สวัสดีครับ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องพบพอกันคือเก่าครับอีสานสายเลาะ ชาแนล ครับบ่าวบาทแรงงานโตคือเก่าแหละพี่น้อง
น้อยหน่อยจ้า
ไปลุ่นไปเมืองกันคือเก่าแหละครับมื้อนี้เขาปลาสายเนี่ยเด้อครับ นอนทำอะไรกันเนาะ นอนครับผม สีสันเพิ่นแปลกๆตาดีครับพี่น้อง มีพิษบ่มีพิษกับบ่ฮู้หรอกครับ ทายใหม่พี่น้องเพิ่นในเมืองเด้อครับนี่ กำลังนอนกำลังกินเลย แรกแหกหมานครับเสาร์นี้ครับผม เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
โอเค
โอ้สวยงามอยู่ดอกพี่น้อง ไข่ดอกงามๆครับ สวยๆครับดอกนี้ดอกใหญ่ดอกหนาดีครับพี่น้อง งัดเลยครับพี่น้อง ตรงนี้เดี๋ยวนะ เห็ดปวกจิกครับ ตรงนี้ด้วยสองสามเลย อืมอู้ยกำลังออกเลยครับพี่น้อง
ตายตายเดี๋ยวมันก็จะ ตาลายอีก
อืม งัดไปเรื่อยๆงัดไปเรื่อยๆครับ
งัดไว้ก่อนเด้อพี่น้องค่อยเก็บเธอเดียว นี่นี่อีกโอ้
จ้า งัด ลึก
โอ้มันกำลังขึ้นตรงนี้อีก
ๆมันกำลังขึ้นเยอะรีบเก็บแล้ว
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเอาไปหมดไม่ใช่งัดให้
งัด ดึงบกขึ้นซ้ำนี่
หัวมันบ่น่ะ
อืมหัวมันขาด เก็บไปนำกันครับพี่น้อง เริ่มเห็นแล้วครับ อุ้ยตายไปไหมก็มีจูมใหญ่เลยเนี่ย
เย็นเย็นมันแนมบ่เห็น ไอ้ปุ่นปุ่นปุ่น
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
เดี๋ยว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 หาตรงนี้กัน มันเฮ็ดแห้งบ่ได้มันเปราะบางเหลือเกินนะ
สากับบ่ได้ได้จังสิ โอ้ยถ่ายบัฒนาดอกพี่น้องเอ้ย ได้ซ้ำได้เห็นซ้ำเห็นแล้วครับ
ว่ามีดถนัดกว่าวะ
มาสายๆก็ดีจังนึงเลยครับพี่น้อง แนมเห็นเห็นง่าย
แต่เสียมงัดแล้วมันก็ก็ก็ได้อะ ฝุ่นมันยันเหยียบ เหยียบขึ้นเลอะเลยนะ เอา ออกบ้างซะด้วย วางมือ มีดมันถนัดกว่า
ถนัดแต่มันได้สั้นเนี่ย
นั่นก็ไม่เป็นไรหรอก พี่น้องให้เบาบาดงัดเด้อ หน่อยงัดแล้วมันบ่ค่อยถนัด เป็นคนมือหนักในจังหน่อย งัดแล้ว พังหมดหัวขาดหมด ได้บ่ ให้มองใดอีกที่ว่าเห็น
ไก่ร้าย
เขาก็แนมบ่เห็นแล้วเนาะไกลๆ
เออเป็นอย่างเนาะ ให้
มันหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ได้ใหญ่แฮงปานใด
เห็ดไข่น้ำ
คุณเด้อ
อืม รถกับเขาหลายพี่น้องเอ้ย
อะไรก็สร้างเขาเถอะ
มันไผมันมันคือว่า หน่อยแต่เนาะ
ขาดไงไงไงก็สร้างมันตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นว่าแต่คนอื่นเขา
ออกคู่กันเลย
นี่ยังเห็ดไข่ นี่เด็นี่
หัวกันเฮ็ดไข่มันออกคู่กัน ผลแถวต่อ
มีอยู่ติแถวโต
นั่นเลยสามจุ่มสี่จุ่ม
แนมเห็นบ่ล่ะพี่น้องหมู่เจ้า ข้อยก็แนมเห็นแหน่บ่เห็นแหน่เด้อ จูมันน้อย กำลังขึ้นกำลังออกเด้อนี่ นี่
หลุนไปนำกันเนี่ยครับพี่น้อง
อุ้ยนี่เด็ทั้งพี่อีกเด็บาด
อืมอืมใจเย็นๆ
นี่นี่นี่ นี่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  เจ้าโจงล่ะ เจ้าที่เขาเจ้าโจงล่ะแต่ว่าจูมใหญ่ เมื่อวานหมูแตนก็โทรมาอยู่เด้ออู้นี่เห็ดไข่ก็มีตัวนี้ เดี๋ยวงัดเห็ดไข่คนเดียวกันเฮ้อ เบิ่งกันไปยาวๆเด้อพี่น้อง เทื่อกล่องก็สิสั่นแหน่จักหน่อย
ขาก็บ่ได้โคบหรอกครับ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้มองนี้
จ้า ไปเรื่อยๆจ้ะ
เธออย่าเฮ็ดแฮงเพราะว่ามันสิหัวหักหมดเธอบอกให้แต่ฉันเฮ็ดค่อยๆ
จ้า
เข้ามาบ่เห็นเห็ดไข่นึกว่าแต่สิบ่หมานพี่น้อง
เห็ดไข่เพิ่นเงียบแฮ
เห็ดไข่เงียบเลย
แต่เห็นหัวจรวดก็ดีกันแหละครับพี่น้อง ก็คอยหากันไป
มันกำลังขึ้นตุลุติลิ
ขี้ดินก็สิเปื้อนในขาแน่ครับ
นี่ดิอีกดอกนึงนี่ ต้องนั่งลงเด้อพี่น้องท่านแนมบ่เห็นมันน้อย
ตรง นิ้วมือด้วยสองเลยนะ
อืม สามพุ่นนี่
กำลังเหลือมเลยแหละครับเนี่ย
พุ่นดินี่ดิ
จ้าจ้าอุ้ยออกเต็มเลยยิง นั่นเต็มพื้นเลย
โอ้ยมันออกเต็มพื้นเลยพี่น้อง ข่อยแนมบ่เห็นมันต้องนั่งลงไหม นี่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  นี่ทายยาวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
เต็มพื้นเลยครับ
นี่บาบานี่นี่นี่ ว้าย ห่วย ออกเป็นสายเลยตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแนมบ่เห็นเนาะ
มันต้องนั่งครับ
มันต้องนั่งลงพี่น้อง
นี่ครับ ต้องเสียงดังครับ <laughs> พี่น้องทั้งหลาย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้นี่เด้นี่เด้ นี่นี่
ไปเรื่อย
ว้าว
นี่จุ่มนี่ทายพี่น้องเพิ่นเมืองเนาะ
มันแนมบ่เห็น โอ้ยมันแนมบ่เห็นพี่น้องเอ้ยหน่อย
สังเกตบ่ดีก็บ่เห็นเลยครับพี่น้อง
อืม อย่ามาอย่ามาทับอย่ามาทับหม่องนี้ก็มี
เมืองไปนำกันเรื่อยๆครับ นี่แหละครับเพิ่นเริ่มออกมันก็สิเป็นจังซี่แหละครับ
โอ้
มีไหม
นี่นี่นี่ นี่นี่ นั่นดิ
ครับกล้องนิ่งๆไปเลยครับเดี๋ยว บาบาจัดการเอง
มาจัดการบาบาถามว่ามีอีกไหมว่าสันแนมบ่เห็น ปัดว่าถามมือกองมันก็ต้องสั่นนี่แหละเนาะ
ใจเย็นครับใจเย็น
อืมเห็นอีกบ่
อยู่ข้างนี้
เด้อพี่น้อง มาอีกช็อตหนึ่ง
พอได้เก็บพอได้เล่มครับพี่น้อง หลังจากที่ บ่ได้เห็นจังสีมาดนแล้วครับ ถือว่าครั้งแรกครับที่เห็นเป็นฝูงหลายขนาดนี้ครับ กำลังเข้ามาอยู่ป่าหน่อยอยู่เด้อครับ ได้แน่บ่ได้แน่ครับเป็นหยังครับพี่น้อง
ออกกูก็เฮ็ดไข่พอดี
คู่กับเห็ดไข่ก็มี
มันมาเด้อ ที่จะทางเอ้ย โอ้ยนั่นเด้ข้างๆนั่นเด้ ข้างอีกสองดอก
ถ้าเพิ่นใหญ่ๆแน่นี่โอ้จิบมวนครับ ยังออกมาย้อมมาแย้มอยู่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ทันได้ออกเต็มที่พี่น้องจูมยังหน่อยอยู่ แต่ช่วงบ่ายน่าสิ น่าสิจูมใหญ่กว่านี้
บ้านก็ รับหน้าที่เก็บโดยไอ้คนขุดมันแหละพี่น้องเอ้ย
มีแต่จน
ครับถือว่าเป็นมิตรหมายที่ดีครับ
รอลุ้นต่อเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง บ่าวบาดว่าพออีหยังบ่าวบาด
เก็บบ่หมดครับมาเกิดใหม่
เออ โอ้ อะ
ถึงกันกันอีกครับ
ฮัดดับ
ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับพี่น้อง ขาก็หักเร็ว
บอบบางมันกรอบ
กรอบโพด
มันตกเปิดเบิ่งไต่ใบใหม่เนาะ
อืม
เปิดแห้งก็บ่ได้ได้ป่านนี้เพิ่น
แตกปั๊บ
หัวรุดเลยแหละ
วานไปเลาะแถวบ้านก็ได้ฝูงหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
นั่นดิสองอันน่ะ
จ้า หัวกระสุนจ้าหัวกระสุน ได้น้อยได้หลายก็ดีกว่าบ่ได้แหละพี่น้อง เข้าป่าสายๆ
มาพี่น้อง หมู่นี้ก็ สองสามสี่อยู่ งัด
ออกลำล่ามอยู่ครับแต่ว่าดอกเพิ่นบ่ใหญ่ครับ
บ่ค่อยใหญ่มันบ่แข็งแรงปานใดดอกเห็ดก็ได้ นี่เด้หมู่นี้น้ำเด้อนี่นี่
จ้า
เอายากออกในโคนต้นไม้
ลุ้นไปนำกัน
พี่น้อง
ลุ้นไปนำกันอีกครับ
ปุ่นเด้ ปุ่นปุ่นปุ่น
ไหนอืมอืมอืม พอได้เก็บอยู่ครับ
เบิ่งดีๆเด้อพวงขาเผื่อมันเดี๋ยวเหยียบหัวมันหัก
นี่ครับถ้ามีแต่รุ่นนี้เก็บง่ายนี่ครับ
อืม กำลังขึ้นพี่น้อง อืม อืม นั่น
อันนี้ไม่ใช่
บ่
อันนี้ใช่สองอัน
เฮ็ดแห้งก็บ่ได้
ขาเพิ่นหักเร็วเร็วครับ
อืม
เหยียบไว้หน่อยจ้ะ เป็นเห็ดที่เปราะครับมึง โอ้ ได้ขายาวๆนี่ก็ได้น้อยหนึ่ง อ่ะน้อง จูงงามๆอยู่ครับจุดนี้
อืมถ้าได้จูมซ้ำนั่นเนาะแจ๋วเลยถ้าได้จูมซ้ำนี่
สวยๆเลยครับ
ไปบ่ได้เด้อพี่น้อง มันหกมันบังกัน
ปกติมันต้องเป็นจูมแบบนี้ครับ ถ้ามันสิโอเค
โอ้ย ล่ามออกไปทั่วแล้วต้องแนมดีๆเห็นบ่ ตัวแนมเด้อพี่น้องเอ้ย
ขาเงาเนี่ยอยู่ครับ
ดอกนี่งามเลยอยู่
อยากได้แต่รุ่นใหญ่ๆสินะพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
ไปกับสาวหน่อยครับพี่น้อง หลังจากที่
ชุมใส่น่ารักน่ารัก
หลังจากที่ยังตื่นเต้นบ่ทันเศร้าอยู่ครับพี่น้อง
ตื่นเต้นอีหยังบ่บาด
ออกน้อยโพดครับ ไปลุ้นกันต่อครับต่อครับ สวยๆเลยพี่น้องปนกับแสบด้วยครับนี่สวยๆครับ ครับผมเก็บเห็ดน้ำหมากกันเด้อครับสองดอกครับผม สาวหน่อยเพิ่นไปเก็บ ลุ้นกันต่อครับ เก็บกันต่อครับ
โอ้ยชุ่ม
เห็ดไข่ขาวหลังเขียวพี่น้อง
ชุ่มงาม
อุ้ยงามเฮงครับพี่น้องเอ้ย สวยๆครับ กันต่อครับ กล่องอาจสิบ่ นิ่งแน่เด้อครับ ถ่ายด้วยเก็บด้วยครับลุ้นกันต่ออีกจุ่มหนึ่งครับ งามครับ พอดีปนเลยพี่น้องเอ้ย สวยๆเลยพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง อู้ใหญ่แห้งครับจุ่มนี่ หันอีกเหลี่ยมหนึ่งหน่อยจ้ะอุ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออนแห้งครับ ใหญ่แห้งอีหลี ลุ้นกับสาวหน่อยครับ
นี่ยาวได้ดอก
สองตูมครับพี่น้อง จักแมนบ่แมน หลุนไปน้ำกันแหละครับ พี่กับน้อง
สวยงาม
แสงสะท้อนดีเหลือเกิน ไป หลุนน้ำกันครับหลุนกันต่อครับผม คนหลายแน่อยู่เด้อครับมื้อนี้
มันไม่ร้ายแน่หรอก
โขดหลาย
ร้ายเลยแหละ
โขดหลาย เขาเหลือไว้สำนีแหละพี่น้อง
นี่มึงกำลังแตกเกิดเต็มเลยนี่
ครับ
กำลังดันขึ้นนี่นี่
หลุนกันต่อครับหลุนไปกันดีครับ
หลุนพี่น้อง ว่าสิได้บ่
โอ้ได้ <laughs> เฮ็ดยังคือเต่าอะเต้พี่น้องเอ้ย
อูลัว
อุ้ยงามแม่พี่น้องพี่น้อง เห็ดผึ้งลิ้นหมาครับพี่น้องเอ้ย
เห็ดเพิ่งลิ้นมา เห็ดเพิ่งลิ้นมาอีกเลย
เห็ดผึ้งลิ้นหมานะครับ โอ้จะพูดได้ตั้งชื่อให้เพิ่นเนาะครับนี่ถ้าว่าเห็ดผึ้งอึ่งเผาผมเชื่ออยู่พี่น้องเอ้ยอุ้ยออกเป็นแผ่นเลยเยิง ยิง พูดผิด พี่น้องเอ้ย
ซื้อเมียนี่สิซื้อเปลี่ยนรู้สึกสิเปลี่ยนดูแล้วเด้อซื้อเมียนี่จำบ่ได้ดอกเอ้า
สวยๆเลยพี่น้องหลุดกันต่อครับต่อครับเห็ดผึ้งลิ้นหมาครับ สวยๆครับ <laughs> บอกผิดอีกละ
บ่บ่อย่าเว้าไทยอย่าเว้าไทยแหม่บาดมาบาด
นี่อันหนึ่ง ก็มัน มันจะได้
บ่ บ่ต้องบ่ต้อง
ไม่จะได้หัวเราะกัน ก็ภาษาไทยบ่าวบ้านไม่ค่อยแข็งแรงเนาะลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หาอะไรเนาะสาวน้อยนี่ หาเห็ดผึ้งลิ้นหมาเหรอ
มาป่า มาป่าสิ เอามาหาเห็ดมาป่าบ่ได้มาหาปลาดอก
<laughs> ต่อครับ เห็ดผึ้งกาแฟครับพี่น้องโอ้สวยๆอีกแล้วครับ งามแฮงครับ ไปลุ้นกันต่อครับเก็บกันต่ออีกครับเห็ดผึ้งกาแฟกาแฟ ครับสวยๆครับผม สาวหน่อยเพิ่นเห็นครับ สองจูม ไปหลุนน้ำกันอีกครับ
สามจุ่มแหละแต่ว่าเก็บไปก่อนตอนแรกว่าสิบ่เอิ่น
สามจูม
มันบ่มี
หลุนไปน้ำกันอีกครับ สะสมอีกครับพี่น้อง เห็ดกอแดงสวยๆครับ โอ้ยงามแฮง
โอ้ยมันได้อีกแล้ว
โอ้หลุนสองเลยนะนั่น หลุนเป็นน้ำสาวหน่อยครับ เห็ดกอแดง
ดอกเดียวดอกดอกกันเทา
ไป เดินมาเลยค่ะ
ดอกทั้งปี
อ๋อครับลุ้นกันต่อเด้อครับพี่น้องลุ้นน้ำสาวหน่อยครับ หายเนาะ อืมยังแข็งอยู่ครับยังแข็งอยู่
แข็ง งามๆอยู่
อุ้ยดอกนี่ไหมพี่น้องเห็ดกอแดงจะได้ดอกไงสิครับ
โอ้อันนี้งาม ตุลุตุลุ
ไปใส่ตะกร้าเลยค่ะสาวน้อยอุ้ยพี่น้องเลย ไม่อยากสิบรรยายเลยครับเห็ดมันนี้งามอีหลีครับ ลุ้นไปนำกันอีกครับออกข้างทางอีกแล้วพี่น้อง จูงงามๆอยู่หรอครับ สูนน้อยๆหลบปั๊บเลยเห็ดเพิ่น แต่ก็มีห้อยคนเอาไป หลายจูมแล้วได้นี่เนาะลุ้นกันต่อครับไปกับสาวหน่อยอีกครับ เห็ดก่อแดง หรือทั้งบ้านบ้าวบาดก็เอิ่นเห็ดน้ำหมากครับเอิ่นซื้อเพิ่นแบบง่ายๆเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นมีสีแดง เนี่ยไปละคล้ายๆน้ำหมากผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่แหละครับ โอ้สวยๆเลยครับ โอ้ยเห็ดก่อแดงสวยๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
อุ้ยดอกใหญ่ดอกแข็งเลยครับลุ้นกันต่อครับ
ดอกแข็ง
นำกันอีกครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้จูแมงแข็งใหญ่ๆเลยครับ
ตัวนี้งามอยู่
งามแห้งเด้อครับ
กระบงกิน
เขากินเนเฮากินเนแหละเนาะ
ได้คือเก่า
ไป ลุ้นกันครับ ลุ้นกันต่อครับ
ทายมันบ่
ไข่เขียวกับสาวน้อยครับ เมื่อเสาร์กันย่างจนว่า ครับ ไป แอคชั่นสุดท้ายแล้วครับไปสรุปยอดอยู่บ้านครับพี่น้องมื้อนี้ สรุปยอดอยู่บ้านเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมันหมานคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ เห็ดไข่เห็ดปวกครับ เห็ดปวกก็กำลังเริ่มออกครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ด ก่อแดงเห็ดผึ้งครับผม เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะ ชาแนล ด้วยนะครับ ติดตามคลิปหน้ากันนำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม